สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกันกับภาพอาหารน่าทานนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ วันนี้ก็มาที่ร้านอาหารนะคะ ร้านที่เคยมากับน้องคราวที่แล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาทานกับเพื่อนค่ะ นี่เมนูแรกนี่เลยนะคะเพื่อนๆ ต้มยำน้ำข้นทะเลค่ะเพื่อนๆ ใส่มาในหม้อแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไส้อั่วนะคะ นี่ก็เป็นทอดมันกุ้งค่ะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานมากเลย จานนี้ก็เป็นยำไข่แดงเค็มนะคะ นี่นะคะเมนูน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ ไม่ได้เข้าไปนั่งในร้านนะคะ วันนี้นั่งข้างนอกค่ะเป็นมื้อค่ำค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นยำรวมตุ๊ดกลางนะคะเพื่อนๆ ชื่อเมนูเขาน่ารักมากเลยค่ะ หน้าตาก็น่าทานนะคะ มีกุ้ง มีหมูยอ มีไส้กรอกนะคะ มีไข่แดงเค็มค่ะ ไส้อั่วก็น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ให้ดูอีกครั้งนะคะ หม้อต้มยำของเรา อันนี้ก็เป็นสเต็กค่ะเพื่อนๆ สเต็กไก่นะคะ มาพร้อมกับเฟรนช์ฟราย นี่ค่ะ เราจะมาทานกันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ เสิร์ฟมาแบบนี้ร้อนมากเลยนะคะเพื่อนๆ รสชาติอร่อยค่ะ ต้มยำเข้มข้นมาก ต้มยำทะเลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้อั่วค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลย มันก็จะเป็นทอดมันกุ้งค่ะเพื่อนๆ อันนี้เคยมาทานแล้วนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจมากินทอดมันกุ้งค่ะ น่ากินมากเลยค่ะก็จะมีน้ำจิ้มนะคะ กับน้ำจิ้ม น่าจะเป็นน้ำจิ้ม รสชาติเผ็ดนิดนึง ดูสีแล้วน่าจะนิดนึงอะค่ะ เพื่อนๆ ไม่เผ็ดอะไรมากนะคะ อืม รสชาติดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นยำนะคะ ยำเมื่อกี้นะคะ มีหมูยอ มีไส้กรอก มีกุ้ง แล้วก็มีไข่แดงเค็มค่ะเพื่อนๆ น้ำยำนัวมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ร้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นเมนูยำไข่แดงเค็มนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ส่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีความสุข โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ